วันนี้ก็จะขออัญเชิญพระสูตรพระสูตรหนึ่งมาฝากทุกท่านนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งพระสูตรที่ให้ข้อคิดเตือนใจที่ดีเป็นอย่างยิ่ง พระสูตรนี้มีชื่อว่าคัตตวาสูตร ซึ่งเป็นข้อความที่มีปรากฏในพระสุตตันตปิฎกสังยุตตนิกายสคาถวรรค คัตตวาสูตรเป็นพระสูตรที่กล่าวถึงการฆ่าซึ่งความโกรธ คัตตวาในภาษาบาลีแปลว่าฆ่าแล้วนะครับ ซึ่งในที่นี้ไม่ใช่การฆ่าอย่างอื่น แต่เป็นการฆ่าซึ่งความโกรธ ข้อความโดยประมวลในคัตตวาสูตรมีดังนี้นะครับ มีเทวดาองค์หนึ่งครับ ได้ลงจากสวรรค์เข้ามาเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเทวดาองค์นี้ได้เข้ามาเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ได้กราบทูลถามปัญหากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งปัญหาหรือคำถามของเทวดาองค์นี้ก็คือ บุคคลฆ่าอะไรหนอ จึงอยู่เป็นสุข บุคคลฆ่าอะไรหนอ จึงไม่เศร้าโศก ข้าแต่พระโคดม พระองค์ทรงพอพระทัยการฆ่าอะไร ซึ่งเป็นธรรมะอย่างหนึ่ง นี่ก็คือคำถามของเทวดาองค์นี้นะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ได้สดับคำถามหรือปัญหา ของเทวดาองค์นี้อย่างนี้แล้ว พระองค์ก็ได้ตรัสตอบด้วยพระคาถา ซึ่งเป็นข้อความที่ไพเราะสละสลวยเป็นอย่างยิ่ง มีใจความว่า บุคคลฆ่าความโกรธได้จึงอยู่เป็นสุข บุคคลฆ่าความโกรธได้จึงไม่เศร้าโศก แน่เทวดา พระอริยะทั้งหลาย ย่อมสรรเสริญการฆ่าความโกรธ ซึ่งมีรากเป็นพิษมียอดหวาน เพราะบุคคลฆ่าความโกรธนั้นได้แล้ว จึงไม่เศร้าโศก นี้คือพระคาถาตรัสตอบของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ข้อความในอรรถกถาที่อธิบายถึงความโกรธมีรากเป็นพิษมียอดหวาน มีดังนี้นะครับ ความโกรธมีรากเป็นพิษ คือมีวิบากหรือมีผลที่เป็นทุกข์ ส่วนที่กล่าวถึงว่าความโกรธมียอดหวาน ก็คือเมื่อบุคคลได้ด่าตอบบุคคลอื่น หรือได้ประหารตอบได้ทำร้ายตอบต่อบุคคลอื่น แล้วเกิดความสบาย หรือที่เรียกกันว่าเกิดความสะใจนั่นเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับ พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ก็ทรงแสดงให้เข้าใจในสิ่งที่มีจริงอย่างถูกต้องตรงตามความเป็นจริงครับ ท่านผู้ฟังผู้ศึกษาเมื่อได้ฟังคัตตวาสูตรและข้อความบางตอนจากอรรถกถาอย่างนี้แล้ว ก็คงจะได้รับสาระประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ความโกรธมีจริงๆนะครับ เป็นธรรมะอย่างหนึ่ง แต่เป็นธรรมะฝ่ายที่ไม่ดี เมื่อความโกรธเกิดขึ้น ก็ทำให้ไม่สบายใจทุกข์ใจเมื่อนั้น จะไม่มีใครอยู่เป็นสุขเลยในขณะที่ความโกรธเกิดขึ้น จึงไม่ควรโกรธ จึงควรฆ่าความโกรธ จึงไม่ควรมีความโกรธในใครๆเลย เพราะบุคคลผู้ควรโกรธไม่มี แม้ว่าบุคคลผู้นั้นจะทำผิด จะทำสิ่งที่ไม่ดี จะสร้างความทุกข์ สร้างความเดือดร้อนให้แก่เรา หรือสร้างความทุกข์ สร้างความเดือดร้อนให้แก่ชนหมู่มาก มากเพียงใดก็ตาม ก็ไม่ควรโกรธเขา เพราะในขณะที่เราโกรธเขา เรานั่นแหละก็เลวเหมือนเขาคนนั้นแล้ว เพราะเราได้สะสมอกุศล ได้เพิ่มโทษให้กับตนเองแล้วในขณะนั้น และข้อที่น่าพิจารณาเป็นอย่างยิ่งก็คือ คนที่เราโกรธ คนที่เราเกลียด คนที่เราไม่พอใจ เขาคนนั้นไม่อาจที่จะติดตามเราไปในภพหน้าได้ แต่ความโกรธของเราติดตามเราไป เป็นโทษกับเราต่อไป เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ดีแล้วเท่านั้น ที่จะเป็นเครื่องเตือนที่ดีเป็นอย่างยิ่งในชีวิตประจำวัน ใครเตือนก็ไม่เหมือนพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ดีแล้ว ทุกคำที่พระองค์ทรงแสดงเป็นคำจริง เป็นคำอนุเคราะห์เกื้อกูล เพื่อความเจริญขึ้นของกุศลธรรม เพื่อการขัดเกลาละคลายอกุศลธรรม ซึ่งเป็นธรรมะฝ่ายที่ไม่ดี จนกว่าจะสามารถดับได้ตามลำดับขั้นในที่สุดครับ นี่ก็คือการเล่าประมวลสรุป พระสูตรที่มีชื่อว่าคัตตวาสูตร พร้อมกับสารธรรมจากพระสูตรดังกล่าวนี้ครับ